มาเอาน้ำผึ้งนะจ๊ะ เพื่อลูกฉันทำได้หมดแหละ อยากให้กินก็อยากให้กินแบบแซ่บๆคันมีโอกาสเนาะ มันก็บ่ได้แพงมากมายกระปุกละร้อย เป็นน้ำผึ้งที่เขาเลี้ยง เขาเลี้ยงผึ้งใส่กระดอกไม้บ้านนี้ค่ะ เลี้ยงผึ้งในดอกไม้บ้านนี้ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบบ่ผสมน้ำตาล แล้วก็บ่บ่มีอย่างอื่นปน มาเอาอยู่บริษัทมันเลย แต่ว่าบริษัทมันอยู่ใกล้บ้านลูกชายพ่อใหญ่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นแสลนแตนมาทางลูกบ้านน้อง ตั้งแต่เมียตายท่านได้มาหาอยู่เฮาก็ได้ มีแต่ขี่ผ่านจอบเบิ่งเขาแต่หันบ่ได้แวะ อุ้ยมื้อเช้าหนาวได้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ตับสิออกสิบเจ็ดองศา ยังใส่ชุดอันนายหิมะซ้ำข่อย สิได้เปลี่ยนชุดใส่แล้วบาดนี้ Hemma eller inte än. Han ser inte, han inte öppnar någonting. Lilla rum inte öppna också. Stuga. Stuga är stängd. บ่เห็นสงสัยนอนหรือบ่ซั้นก็อยู่ข้างในแหละอยู่ผู้เดียวเนาะ เพิ่น ยากอยู่แล้วอยู่ผู้เดียวบัดนี้เฒ่าแล้ว
Vilken är klockan nu då?
Nästan två, tjugo i två ungefär.
Ja.
Kanske sova.
Ja, det är innan kanske, om man har vaknat så kanske man
เพราะว่าเพิ่นสินอน
kokar kaffe igen.
เที่ยงเลย เพิ่นนอนเที่ยงตื่นประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง ยามแลงเพิ่นก็นอนประมาณสามสี่ทุ่ม ยามเช้าเพิ่นตื่นตีสี่ทุกมื้อเพิ่นใช้ชีวิตแบบนี้มาห้าสิบหกสิบปีแล้วอะนะ พ่อใหญ่ว่าข้อยเห็นอยู่ได้หม้องเจ้าสิมาเอาน้ำผึ้งนั่นว่าซั่นอยู่แถวๆบ้านลูกข้อยนี่แหละว่าซั่น มามาลุ้น มื้อหน้าสิได้มาซื้อเขามีขี้ผึ้งเขามีอัน เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์หมดทุกอย่างเลยพี่ พี่น้อง มีสบู่พร้อมแต่ว่าแม่น้อยบ่ได้เอา เอาแต่น้ำผึ้ง ลูกกินแซ่บก็อยากให้กิน อ๋อ Bussen början รถกำลังเริ่มต้นแล่นออก มันบ่ไปทางบ้านแม่น้อยแล้วตอนนี้มันเลี้ยวโค้งแล้ว Hej då เอ็นแล้วว่ะ <laughs> โอ้ full เนาะ บริษัทแม่น้อยมาซื้อเตา เดี๋ยวนี้โอ้ยบ่มีฮอดหม้องสิอันนั้นเลย แน่นเอียดเลย บ่แม่นบ่แม่นชื่อนี่ อ้าว เชอรุน เชอรุนแดนแวก เขาซ่อมหม้องอันนี้หม้องนี้มันเป็นหม้องสถานีรถค่ะ สถานีรถเมล์เวลามันเบิดสาย แต่ก่อนพากันมาเบิ่งอันแสงเหนือเสือใต้อยู่นี่มันก็เห็น ตรงสแตงแวก หมอน้ำกอตัน Det här var namn ข้างหลังบ้านพ่อใหญ่นั่นน่ะ ข้างหลังบ้านเก่าเรา หมายเลข
Nu är vi på Lundagatan, men nu är det bara att titta och bara tretton
เออ เออ jaha ska kolla.
Det borde vara på den här sidan.
Den tretton.
Här.
Tretton. Åh, det är torr nästan tretton.
Men vad säger du?
Lundgatan torr.
Jag har tolv, men du ska ut till tretton. Det är på den sidan där.
Kom igen. Kom igen. Det här elva, det här tio, kanske här tretton. Vänta, jag ska ringa. ไป จอดหน้าบ้านเขานั่นล่ะ
Och så när du sa tolv, det är ju på...
อ๋อ tolv mitt emot, men tretton jag vet inte. Cirka tretton, men sett tio nu.
Ja, men då är det ju inte på den sidan för att jämna nummer är ju på den sidan.
บ้านมันสิสลับกัน เนาะ อืม
Och så två, fyra, sex, åtta, tio och...
อืม บริษัทเขาบ้านเขาพร้อม เขากำลังเฮ็ดเป็นซูเปอร์ มาร์เก็ตหน่อย
Och så är det ojämna nummer här.
เมื่อในบ่ได้ถ่ายคลิป ไปโกบ้าน เจ้าก็ว่าอยากรับผิดแหล้วว่าเจ้าจื่อบ่ได้เจ้าบ่จัก เขาบอกว่าน้ำผึ้งของปีนี้โอ้ของน้ำผึ้งของปีที่แล้วสิหมดแล้ว ถ้า อันหน้าร้อนนี่ก็สิเป็นน้ำผึ้งใหม่เด้บัดนี้ค่ะว่าซุมนี้เป็นน้ำผึ้งค้าง น้ำผึ้งค้างสองปี ที่แม่น้อยซื้อนี่ เขาให้เบิ่งเขาเปิดโกดังให้เบิ่งพร้อม
Det kom ju en bil uppe, det var därför jag lärde köra undan lite grann.
อืม Hon öppnar affär för jag ser att hon sa det det honung från i före i år och i år här nästan slut på samma komma nytt
Ja.
komma nytt honung มีสบู่มีเทียนมีหยังอยู่แต่ว่าแม่น้อยบ่ได้เอาแม่เอาแต่น้ำตาลเพราะว่าแต่อันนี้ พวกฉันมานี่ดูอยู่ฉันบ่รู้ว่าหม้องนี้มันเป็นหม้องขายเธอซิมเทื่อแรกอยู่ไสว่าซั่นสิซิมเทื่อแรก
Lundagatan.
อ๋อนี่เด้ชื่อมัน อันชื่ออันชื่อถนน ซิมครั้งแรกตอนเธอไปขายตลาดนัดอยู่ข้างบ้านฉัน อ๋อว่าซั่นบัดนี้ฉันก็ว่ามันแซ่บ ติดใจ ฉันก็เลยสิมาซื้ออีกฉันส่งไปลูกฉันกิน เฮ้ยเธอส่งไปเมืองไทยเลยบอกเออว่าซั่น Docka hemma öppna säng öppna dörren i rum
Ja.
sovrum อยู่หลังบ้านลูกชายพ่อใหญ่อีหลีนั่นล่ะ แต่บ้านลูกชายพ่อใหญ่อยู่สุดถนนเขาอยู่ต้นถนน เพิ่นเนี่ยเขาเปิดประตู Hemma om han hemma han öppna dörren
Det är ingen bil hemma.
is Kanske i garage. Det kan man bin som ju äh, ute.
Ja, kan. Ja.
Bin en
Ja, ja, det är klart det
มัน มันไปอยู่
kan ju stå i garaget men.
คันเทื่อลูกชายก็สิบ่อยู่เพราะว่ามันบ่เห็นรถ ก็เลยว่าข้อยเห็นแต่รถเก่าเขาละจอดอยู่นี่ตลอดเวลาบางเทื่อเขาเอารถใหม่ไว้ในห้องเก็บรถบ่ซั่น แต่ว่าปกติเพิ่นสิบ่เปิดหน้าต่างไว้เด้อันนี้เพิ่นเปิดหน้าต่างไว้ หนุ่มโสดเนาะเฮ็ดหยังก็ได้ ไปบัดนี้ได้แล้วเลยซื้อเพิ่มขวดหนึ่ง ซื้อเพิ่ม จากสองเป็นสาม ฉันว่ามาเอาอยู่ร้านฉันลดให้เธอได้นี่ว่าซั่น <laughs> เออขอบคุณมาก บ้านเอื่อยแล้วไป ไปไปไป
Hälsa.
กัดกันแล้วนั่งหัวขวัญกันแล้ววันนี้ว่า พ่อใหญ่ว่าฉันบ่เห็นหนังสือพิมพ์มันลงว่าร้านเจ้าขายกับข้าวเด้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นโอ้เขาก็จักแล้วเนาะ เห็นแต่เขาอัญเชิญเขามาเฮ็ดงานอยู่ว่าซั่น ไอ้เด้อึบนะ ดอเล่นเฮาอึบ เขาคือบ่เห็นเขาลงในหนังสือพิมพ์ขายกับข้าวว่าซั่นบ่จักแล้วเขาบ่ได้เบิ่ง ข้อยบ่ได้เฮ็ดงานแล้วข้อยก็บ่ได้ใส่ใจเนาะ Har en vin. Har en vin vänta lite.
Ja, jag lär ju fastna sten.
มองข่อยเก็บเห็ดเหลืองด้วยนี่เด้อ
Inga mer.
แน่
Om det är här.
เจ้าเป็นคนขับมาถามข่อยโอ้ยกูละ วินกับ คนขับรถ
Vi ser om jag blinkar här. Nej.
ข่อยคิดว่าเขายังบ่เปิดดอกเฒ่าถ้าเขาเปิดเขาต้องเปิดหน้าต่าง เปิดนู่นเปิดนี่ Nej, jag tror inte vad de säljer. Jag har ser innan. Ingenting. Kanske på väg från städa eller göra någonting. ยังบ่เปิดขายเพราะว่าข่อยแนมเข้าไปนะ ไฟข้างในบ่ได้เปิดหลายแสดงว่ามาเตรียมของ เตรียมห้านเตรียมหยังเด้ ดีแล้วข่อยบ่ไปรับปากว่าสิเฮ็ดงานนั่น บ่ซั้นข้อยสิมายากนำกระดาษข่อยก็เลยสิบ่ได้ไปเมืองไทยอีก เพราะว่ามาเฮ็ดแล้วบัดนี้เฮาสิไปเมืองไทยเฮาก็บอกว่าเฮาสิไปเมืองไทยเฮาก็ไปได้อยู่พี่น้องแต่ว่าอั่น มันสิวุ่นวายนำกระดาษเสียเวลาเนาะ ป่านนี้ยังบ่เปิดอยู่จนแม่น้อยสิไปเมืองไทยแล้วปานนั้นว่าอันไม่เป็นไรเธอไปเมืองไทยเธอก็ไปได้เลยเพิ่นว่าฉันกับฉันจะบอกกับกรมแรงงานและเธอก็ไปบอกกับกรมแรงงานก็ไม่มีปัญหาโอ้ยเศร้าแน่ ดีแล้วข่อยบ่มานะ แต่ว่าช่วงนี้เด้อ <coughs> รถบ้านออกมาหลายแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเริ่มร้อน อากาศ ผีบ้าเมื่อวานนี่ยังติดลบอยู่ มื้อนี้สิบเจ็ด สิบหกองศา บ่ป่วยก็มันฮู้ไปทั่วคน ว่าหยังแต่อันวัยรุ่นแต่ผู้เฒ่าก็ยังป่วยเนาะ สิไปเบิ่งน้ำผึ้งกันบัดนี้ เฮ้ย ขึ้นมาฮอดแล้ว กระเป๋าโดเรมอนของแท้ ป้าดมาเศร้าไปนี่ ยังสามองศาอยู่ ขากลับมา สิบหกสิบเจ็ดองศาแล้ว นี่ น้ำผึ้ง เพื่อลูกฉัน นี่ กระเป๋าโดเรมอนของแท้ อันนี้แถมแถมเป็นหยังนี่ สบู่ สบู่น้ำผึ้ง ของฝาก ยังบ่ครบ ของฝากให้ลูกสาวที่พะเยาครบแล้วบัดนี้ ยาเบาหวาน ยามาแล้ว ใบ เหลือมาจากกันก็ใบรับยาอันนี้ใบเซ็ตสิบหกโคน จ่ายค่ายาเบาหวานเพราะว่าจะเอากลับเมืองไทยมันบ่ครบ อันนี้กล้องนาฬิกากับอันเศษมัน ที่เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้ว iPad ก็ซ่อมแล้วเดี๋ยวสิไป เสียบแบตเตอรี่เบิ้งเขาบอกว่าถ้าเสียบบ่เขาเขารับประกันเลยเอากลับไปไหมมาสั่น โอ้ยกระเป๋าโดเรมอนข่อย เสร็จ เรียบร้อย นาฬิกาก็เสร็จแล้ว น้ำผึ้งก็ให้ลูกแล้ว เดี๋ยวจะเอาลงไปแพ็คข้างล่าง ไอ้นี่สามขวดหมดนี้เสลงไปจัดกระเป๋าเศร้าไม่แห้งก่อนเหี่ยวเขา อันนี้ Ekologisk นี่ก็คือแบบว่าบ่มีสารผสม เป็นสบู่ natural สบู่จากธรรมชาติ เอาไปให้ลูก โอ้ยฮ้อน เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแปลน้ำผึ้งกับจกตากัน <laughs> หาว่าสันหาเกือบตาย บัดได้จอดอยู่หน้าห้านเขามันหาหมายเลขสิบสามเบอร์เห็นหมายเลขสิบสามเขาก็เขียนสีดำเนาะ